จุกแผ่นมันก่อน
นี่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 ท่านรองเถ้าแก่เมืองลาวมานี่
เออกินจะได้ก็ได้ขอให้สะดวก
แล้วแต่แล้วแต่สะดวก
เถ้าแก่ออดกับน้องต่อเลี้ยงเนาะ
แต่ว่า
มันจะบอกเกะกะอีนี่
มื้อนี้เนาะโอ้ย thank you thank you สวรรค์ปากจริงๆสวรรค์ปากจริงๆวันนี้นะเอ
นะครับ
อ
ลงมือ
ฝากนำพี่น้องเมืองนอกเลย
ลุย
ตกตกท้องให้เป็นของมันเด้อ กินได้นะมาตกท้องให้เป็นของมันดิบ่จางกันบ่จางก่อนกันเด้อ
นี่
เอาละเอาอันผู้ทายก็ทายไป ไม่ได้กินกินสุดท้ายกันบ่สุดท้าย
เอาจิ้มปลาจิ้มปลา
birthday girl นะ
จิ้มปลาจิ้มปลา
birthday girl นะ
มาพันมาขนาด
จิ้มปลาจิ้มปลาอู้
มากินมัน
เออเอาแต่กลาง
ปลาโทขึ้นได้ไล่เลยไปโอ้ย
เอาเอาไปเอาไปเอาไป
ซอยซอยซอย
เออไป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 
No, too big for the plate.
โอ้
มาคำพันเลย
มันไม่ยังเนี่ยนั่งนี่
มื้อนี้มากิน
นามากินหนังมันก่อนมันกรอบอ่ะ
มากินพันปลา
เพราะส่วนไหนมันยับยับแล้วมันเหนียว
พอเลี้ยงคำมาเด้อ
อืม
ลุง
คำพันพอเลี้ยงคำมาเด้อเอาพี่สุชาติคำพันท่านทูต
ช้อนช้อนอ่ะ
กินเมี่ยงปลากินเมี่ยง
เอามาซะ
ลองชิมดู
ปลา
ชิมดูป่ะ
ล้ำขนาด
ชิมดู
ไงให้ทำ
เสียออสเสียออสมาเลี้ยง
อืม
ชิมดู
เสียออสมาเลี้ยง แล้วก็ birthday น้องสาวน้องหมอน
อืม
คำพัน
ดูว่าอร่อยไหม
คำพันท่านทูต
อาพันสบายดี
อร่อยอร่อย
พันเอกคลาสทูต
ท่านทูตท่านทูตสบายดีท่านทูต
ใจงั้นน้องเหยต้องปรุงให้ด้วยนะ
เอ้ยได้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 
ท่านทูตเด้อ
มาพันพัน อู้บกอบแล้วนี่ฮะน่ะ
แล้วเคยโทษเอาอันอัน
เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้กดเนาะ
อันใส่น้ำจิ้มมาอีกเลย
ไป
เดี๋ยวลองจิ้มห้องอันแม่เอาบ่น้ำเพื่อเอาบ่
เจ้าก็มีคอร์ดบ่แม่น่ะ
จิ้มห้องแม่หนึ่งบ่
คือว่าเพิ่นเอาให้
ไม่ได้รีคอร์ดเมื่อกี้ลืม
ถ้วยได้เหรอ
จากไหนเพิ่นบอกให้เราบอกโอ้ย
ไปเอาไหมเอาไหม
อืม
จะได้ของมันต้องไปกินกลางดินใส่ บ่ได้เอา
พันเป็นทูตอยู่ที่กรุงเทพเจ้า
ดีบอกไล่กด กดเอาจุดนี้มันบัก
สามปีละ
นี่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 มีแล้วผมค่อย
ไล่
เป็นทูตไทย
ผมค่อยแชร์กัน
ทูตไทยประจำอยู่กรุงเทพเจ้าอ่ะ
ชิมมาก่อน
ซื้อมาก่อนซื้อมาก่อน
พอเลี้ยงคำมา
เพียว
ซื้อมาก่อน
เออกำลังกินคำใหญ่กินเพื่อได้พอเลี้ยงคำมานี่กินเพื่อคำพัน
กินแล้วเลยกินเลยเราเราเราเลยพี่
คำพันกับทูตหมด
ๆเอา
เป็น
ทูต
เอา
ได้พอ
คำพันกับทูตหมด
บวงชิมเบิ่งนี่เบิ่ง
อ่
ชิม
เสียออดมาเลี้ยง
าเป็นอะไร
ปรุงเบิ่ง
วัน
เอา
น้ำเหมยทำพิเศษเว้ย
นี้วันเกิดของอันน้องม่อนนำคำ
เอาลองดู
ลอง
พันเลย
ชิมดู
เฮงรวยๆเฮงรวยๆ
วันเกิดน้องม่อนเด้อ
คนคิดคนคิดใหม่
เด้อ ท่านเอกคลาสทูตเด้อ
นี่ก็อร่อย
โอ้โอ้
อืม
โอ้ เอามากับเอา
อืม
คนละแบบคนละแบบ
ไปพอเด้อคำพันเด้อ
ปลาอีกแล้วปลาอีกแล้วพี่น้อง
ทูตหมุดนำมากิน
โอ้
สำอันปากมีไร
พันปลาเธอได้
ของแม่ของแม่เข้มข้น
เอามือใดสิได้มาอีก มากินกันเสียออดเป็นเจ้าภาพ
เอ๊ะอันนี้เนี่ยพอคำพันวะเนี่ย
ใส่อะไรบ้าง
อืม
เลี้ยงคำมา เอาอันเลย
Yes, one here. Let's see if we can find some room.
ครูบา ชูซา
Can you give me a scissor?
ชูซา
อยากเติมหวาน
ตั้งกัน
หวานเค็ม
เย้ ยอด
Yeah, เบี้ยว
หมด แซ่บบ่ โอ้จ้าหยอ
ใจหยอใจหยอ
ปอเปี๊ยะทอดดอก
บอกมันตะเกียบเออตะเกียบอะกรรไกรมามันก็ไม่เอามา
มันไม่เอามาแล้ว อืม อืมปลากรอบๆพี่น้องแซ่บๆ
น้ำมันเอานี้
อ้าว
Thank you.
มาจากไหนนี่ เอาหน่ะมาเอาแต่จังไรแบบ อันนี้มันแผดบางให้แกงแบบบ้านเฮามันแผดหนาแบบนี้บ่บ่อยากกิน
ไปที่กินข้าวแล้วจะไปไส้นี่
ฮะ
กินข้าวแล้วจะไปไส้
นี่พาเพิ่นไปช้อปปิ้ง
พาไปเอา
โอ้
เพิ่นไปซื้อ
เด็กไปห้าโมงบ่ไปห้าโมงบ่
บ่บ่ได้ไปห้าโมง
พอไปขึ้นฮอดหมู่
ห้าโมง เพราะว่าเอา family ก่อน
อันนี้มันยังเนี่ย
น้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มผัดปลาแบบลาว
อันนี้แบบลาว
เออ
อ๋อโอเค
อันนี้แบบนี้แม่ถ้าเฮ็ดมา อันนี้แบบแบบเวียดแหละ แต่บ่ใส่ปลาแดกหลายคือของ
จอกนี่เป็นตะหักแท้เอาไป
เดี๋ยวไปเอาไปกินเหล้ากินบ่
บ่ได้ก็ว่าจังซั่นแหละ
เอาไปกงได้เลยเนี่ยเป็นกงพอดีเนี่ย
ถ้าเกิดออนเลี้ยงฮังมีมีรวยๆขึ้นอีกเด้อค้าขายดีๆเด้อฮังเฮงรวยๆขึ้นตื่มเด้อ
ปิดละฮะวันนี้วันปิด